ไม่เผ็ด ใส่อีกช้อน พอดีเลย
บ้านสวนศิริ Channel สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตนะคะ อ่า อ่า มันสำปะหลังนะคะ ที่เป็นโรคใบหยิกใบด่างนะคะ ก็วันนี้เรามาทดลองทำนะคะ ตาม วิธีที่ อ่า เอฟ ซี ได้แนะนำมานะคะ นะคะ อันนี้คือ ต้นที่เรามีการฉีดไปแล้วนะคะ รู้สึกว่าใบมันก็ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะคะว่าบ้านสวนสิรินะคะ ทดลอง ที่ อ่า ได้ฉีดไปมีอะไรมั่งนะคะ ใส่อะไรมั่งนะคะ อ่า อย่างแรกนะคะที่พ่อบ้านเราใส่ไปก็คือ ไทอะมิท็อก แซมเนาะ ไทอะมิท็อกแซมนะคะ ยี่สิบห้า ดับเบิลยู จี นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็น
ยี่สิบห้ากรัม
อ่ะ ดับเบิลยู จี อ่า โอเคค่ะ ก็ตัวนี้จะเป็น อ่า เพลี้ยไฟในข้าวนะคะ ก็ผสมกับ อ่า แบ็ค คิลเลอร์นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ ทดลองดูนะคะ
แล้วนายถามป้าไม่ผสมเหรอ
อ่า มันจะมีในด้านของฝั่งนี้นะคะ เมื่ออาทิตย์ก่อนเรามาฉีดไปแล้วนะคะ แล้วก็
อันนี้ น้ำส้มขวัญไม้
คือเราเราใช้ตัวตัวตัวสองคู่กันผสมกันนะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เราผสมไปด้วยก็คือน้ำส้มควันไม้นะคะ ตัวนี้นะคะ ค่ะ ก็ใช้ประมาณ อ่า หนึ่งช้อนชากับไอ้ในตัวนี้ก็หนึ่ง หนึ่งช้อนชาเหมือนกัน แล้วก็หนึ่งฝาของ อ่า น้ำส้มควันไม้นะคะ บวกกับถังเหล้านะคะ ยี่สิบลิตรนะคะ
สิบหก
อ๋อ สิบหกนะคะ ตัวนี้สิบหกลิตรนะคะ ค่ะ ค่ะ ก็ มีการฉีดไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของใบด่างใบหยิกนะคะ ก็เท่าที่มาสังเกตดูนะคะ เขาก็มีการคลายใบขึ้นนะคะ จากใบที่แบบหยิกย้องไปเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าเขาดีขึ้นค่ะ แต่ยังไม่หายขาดนะคะ เดี๋ยวยังไงก็จะดูนะคะว่าถ้าหลังจากฉีดได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์หรือสองอาทิตย์ไปแล้ว เขาจะเป็นเช่นไรนะคะ แต่เท่าที่รวม รวมๆดูผลรวมๆแล้วก็ค่อนข้างโอเคนะคะ สวยขึ้นนะคะ อย่างเช่น
หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์
อ่ามานี้ต้น
สัปดาห์
ลำต้นคือ คือสวยขึ้นขึ้นมากเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นใบหยิกใบด่าง แต่ก่อนหน้านี้คือหยิกหยิกแบบ หยิกหยองเลยนะคะ แต่นี้เขาเริ่มคลายใบขึ้น แล้วก็รู้สึกลำต้นก็โอเคขึ้นนะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ ค่ะ อันนี้คือคือฝั่งนี้ฝั่งด้านนี้นะคะ อ่าแอดมินก็กับพ่อบ้านนะคะ ก็มาฉีดเมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะ สัปดาห์ก่อน แล้วทีนี้ วันนี้นะคะ ก็จะมาฉีดด้านนี้นะคะ ก็คือเรายังเหลือค้างฉีดที่ยังฉีดไม่หมดประมาณ อ่าหกร่องนะคะ ยาวๆไปยันนู่นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่ามันจะมีผลแล้วก็มีอ่าช่วยให้มันดีขึ้นหรือเปล่านะคะ
วิวัฒนาการ
อืมนี่นะคะ อันนี้คือฉีดแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะคะ ใบเริ่มคลายขึ้นนะคะ ไม่หยิก มากเหมือนแต่ก่อนนะคะ ก็รอดูอีกนะคะ ว่า ถ้าฉีดซ้ำอีกรอบจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ว่าแอดมินกับลูกชายนะคะ ก็ว่าจะมาฉีดด้านที่ปลูกใหม่ฝั่งโน้นนะคะ อายุมันได้ประมาณหนึ่งเดือน ถึงหรือยัง
ปุ๋ย
ค่ะ ฉีดปุ๋ยทางใบค่ะ ค่ะ
ฝั่งนี้ฉีดยาฆ่าเพลี้ย
อ่าตัวนี้นะคะ ที่จะใช้ฉีดปุ๋ยทางใบนะคะ ก็คือใช้สูตรนี้นะคะ อ่า
ห้าห้าห้า
ยี่สิบห้าห้าห้านะคะ เป็นปุ๋ยเคมีนะคะ ปุ๋ยเกล็ดเรือใบนะคะ ค่ะ เราจะฉีด อ่า ด้านนู้นเลยนะคะ ที่มองยังไม่ค่อยเห็นต้นมันนะคะ เห็นเป็นใบเล็กๆน้อยๆมานะคะ ก็อายุมันฝั่งโน้นจะอยู่ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ อ่า ส่วนล็อกต่อมาตัวที่บอกไปเมื่อมาฉีด อ่า
อันนี้ใส่น้ำเพิ่ม
เพี้ยทางใบที่ว่าแก้ใบหยิกใบด่างเนี่ย
ที่
อ่า ตัวเนี้ยรับปลูกเมื่อวันที่สิบสองพฤศจิ
เดี๋ยวเพิ่งฉีดให้มันเย็นก่อน
ค่ะ วันนี้วันที่สี่ นะคะ ก็อายุ
โอ้เต็มซะด้วย
อายุต้นมันเราได้หนึ่งเดือน
ที่จะเทใส่ในถังนี้มันเทใส่ถังอามอีก
อ่ะเกือบ หนึ่งเดือนกว่านะคะ เดือนครึ่งประมาณนี้นะคะ ค่ะ รุ่นนี้ก็จะเท่ากันนะคะ
ก็
มันเทกลับคืนมันเทใส่ในนี้ให้ด้วย
ค่ะ
เออเดี๋ยวให้แม่เดินฉีดรอบแรกก่อน
ให้ป้าน่ะเทกลับคืนน้ำจะฉีดก่อน หนักก็หนัก
ค่ะ พอบ้านเราไปแล้วนะคะ ค่ะ ฉีดร่องนะคะ ที่ค้างอยู่ ตัวนี้จะเป็นฉีด อ่า ตัวแก้ใบด่าง ใบหยิกใบด่างนะคะ ค่ะ ช่วงที่เวลาที่เรามาฉีดกันตอนนี้ก็คือ สิบหกนาฬิกานะคะ โดยประมาณนะคะ กว่าๆแล้วด้วย
หยังวะ มา
หมาป่ามันออกมาจากป่าอ้อยหรือเปล่า
อืมอืมไปเลย